สวัสดีครับ ผมวุฒิศักดิ์ ศาสตร์เร้นลับนะครับ เจ้าของช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมมีคาถาเพชรสะท้อนนะครับ เป็นคาถาของทวดเขว็ด คงแก้วนะครับ สายจอมขมังเวทสายเขาอ้อ มาแบ่งปันให้ทุกๆ ท่านได้รับชมรับฟังนะครับ ใครจะเอานำคาถาไปใช้ก็แล้วแต่นะครับ บอกกล่าวกับครูบาอาจารย์เอาเองนะครับ คาถาเพชรสะท้อนจะเด่นในเรื่องแบบสะท้อนกลับสิ่งไม่ดี แบบใครด่าใครสาปแช่ง แบบใครทำของทำสิ่งไม่ดีกับเรา อย่างนี้ แบบอิจฉาเรา อย่างนี้ คาถาก็จะแบบสะท้อนกลับครับ ไปหาคนที่แบบเขาทำสิ่งไม่ดีมาหาเรานะครับ จะสะท้อนกลับออกหมดครับ แม้แต่แบบของต่ำแบบพวกคุณไสยอะไรที่ส่งมาก็เพียงท่องคาถานี้กับคนส่งมานี่เตรียมตัวหงายหลังเลยครับผม ผมเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ ใครอยากเอาพระคาถาไปใช้ป้องกันตัว เอาไปแบบภาวนาแบบเกี่ยวกับเพิ่มพุทธคุณของเบี้ยแก้นะครับ ท่องใส่เบี้ยแก้ ท่องใส่พวกตะกรุดมหาสะท้อน ตะกรุดกาสะท้อนอะไรท่องได้หมดครับ ที่เกี่ยวกับการสะท้อน พระคาถานี้จะช่วยแบบเพิ่มพุทธคุณให้แรงอีกเป็นเท่าตัวครับ พระคาถามีอยู่ว่า ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ท่องคาถาว่า โอมนอวงนอเวียน นอเพชรปังเหวียน นอเวียนนอวง พระพุทธเจ้าประทับลง พระพุทธองค์ทรงบริกรรมพระคาถา เม สมุขา สัพพา หารติ เต สมุขา สัมมาสัมไป สัมมากับอะไร สัมไปกับตัวนั่น นะอย่าแวะ โมอย่าเวียน พุทธสะท้อน ทาย้อนกลับไป ยะไปต้องเอาตัวมัน ทมถ่อ สิทธิ์ยอทาทอ พุทโมนอสวาโหม ถ้าใครไม่มีแบบตะกรุด ไม่มีเบี้ยแก้ ไม่มีอะไรอย่างนี้ก็สามารถท่องก่อนออกจากบ้าน หรือท่องก่อนนอนก็ได้นะครับ ศัตรูผู้คิดร้ายหรือใครที่คิดไม่ดีกับเราจะโดนสิ่งที่เขาทำมาหาเราเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ หรืออยากศึกษาจริงๆ ก็สามารถสอบถามผมได้นะครับ ผมจะชี้แนะเคล็ดในการใช้พระคาถาให้อีกในใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วันนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ ติดตามเพจของ ติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ จะมีอะไรดีๆ อย่างนี้แบบมานำเสนออีกครับ สวัสดีครับ